ข้อ สุดท้ายนะครับ กำหนดให้นะครับ z ก็คือจำนวนเชิงซ้อนเท่ากับ1ลบ 2i ส่วนด้วย1บวก 3i ทั้งหมดยกกำลัง 2จำนวนเชิงซ้อน z ในรูป a บวก bi คือข้อใดครับ อ้าว โจทย์ข้อนี้ไม่ได้ยากนะครับเขาให้การหารจำนวนเชิงซ้อนมาแล้วก็มันยกกำลังอยู่ ให้เขา ให้เราหานะครับอยู่ในรูป a บวก bi นะครับว่ามันจะตอบ อะไร นะครับ1 2 3 4นะ จากโจทย์นะครับ z เท่ากับ1ลบ 2i ส่วนด้วย1บวก 3i นะครับ ทั้งหมดยกกำลัง 2วิธีทำ นะครับเราจะทำแบบไหนก่อน ทำในวงเล็บก่อนค่อยยกกำลังหรือ ยังไง ทำในวงเล็บก่อนนะครับในวงเล็บเป็นเรื่องการหารใช่ไหม ใช่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเอา1ลบ 2i ส่วนด้วย1บวก 3i นะครับ อ้าวการหารจำนวนเชิงซ้อนเราสามารถนำสังยุคมาคูณทั้ง เศษและส่วนนะครับดูตัวหารสังยุคของเขาคือ1ลบ 3i นะครับก็1ลบ 3i คูณทั้งเศษและ ส่วน ส่วนข้างล่างเนี้ยมันเป็น z คูณ z สังยุคใช่ไหม มันก็คือนะครับ รูท1ยกกำลัง มีรูทไหม มีรูทไหม ไม่มีนะ z คูณ z สังยุคนะครับ จะเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง นี่จำได้ไหม จำได้นะครับ ส่วนข้างบนนะครับหนูก็คูณกันเลยนะครับ1คูณ1ได้1คูณลบ 3i ได้ ได้ลบ1นั่นแหละ ได้ลบ 3i นะครับเอาสีฟ้าครับลบ 2i คูณ1ได้ ลบ 2i ลบ 2i คูณลบ 3i ได้
โอ้ไม่ได้
6i กำลังสองนะครับ
บอกไปเรื่อย
ตรงนี้นะครับ คือ i กำลังสองนะเราตกลงกันตั้งแต่ ต้นตอนเรียนนะครับ i กำลังสองมีค่าเท่ากับ เอาลบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็แทนย้อนกลับไปเป็น6คูณลบ1เป็น ลบ6นะครับมันก็จะเป็น1ลบ 5i ลบ6ส่วน10 1บวก9ได้10นะครับ ขอยกมาข้างบนนะครับ ยกมาข้างบนนะครับ1ลบ 5i โอเค1ลบ6ได้อะไรครับ
7
อะ ลบ7มันจะใส่ ทั้งหมดส่วน10ใช่ไหมครับทีนี้แยกส่วนดูซิ แยกส่วนออกจากกันนะครับส่วนมันเป็นส่วนเดียวกัน แยกส่วนครับเป็นลบ5ส่วน10ลบ 5i ส่วน ตัดทอนได้ไหม เป็น
-2
ลบ2อะไรโอ้มั่วอีหายเลย
เออครูลบสองอะไร
5อะไรได้5 5อะไรได้10
เออก็กำลังงงอยู่ว่า
อันนี้ก็จะเป็นลบ1ส่วน 2i ทีนี้เขาทำอะไรกันอยู่
เอาลบกัน
เอาไม่ใช่ เขายกกำลัง อ้าวเอาแล้ว โจทย์ นะครับถาม1ส่วน2ที่เป็นลบลบ1ส่วน 2i ที่ยกกำลัง2นะครับหรือนะครับ1ลบ1ลบ i ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง2อ่ะ เอาแล้วทำไงต่อทีนี้อ้าว แจกอะไรครับ นี่นะครับโจทย์ถามครับ ใช่ไหมครับ กรณีนี้นะครับผมขอยกตัวอย่าง x ยกกำลังสองมันคือ x คูณ x ไหม ใช่ไหม ใช่แสดงว่า นะครับแสดงว่า ตัวเนี้ย มันต้องเท่ากับนะครับ เอา ต้องเท่ากับลบ1ลบ i ส่วน2คูณด้วย ใช่ไหม ง่ายๆการคูณเศษส่วนการคูณเศษส่วน a ส่วน b คูณ c ส่วน d ทำยังไง ทำยังไง ทำยังไงครับ การคูณเศษส่วนให้นำเศษ คูณเศษ ส่วนคูณส่วนใช่ไหม นี่แหละ ครูคนไหนสอนไปก็เอาคืนเขาหมด นะครับ เรียนตั้งแต่ป.5 เอ้ย ตอนนี้ม.5 10 ปีที่แล้ว ฮะ6 ปีที่แล้ว เอาคูณ แน่นอนนะครับข้างล่างจะเป็นส่วนเอา2คูณ2เป็น2สบ4ข้างล่างนะครับข้างบน1คูณลบ1ได้ 1นะครับ อะไรอีกทีนี้ ลบ1คูณลบ i ได้ บวก i นะครับต่อไปลบ i คูณ1ได้ บวก i ต่อไป ลบ1ลบ i คูณลบ i ได้ บวก i กำลังสอง
ไม่กับมันบวกกันเนาะ
ตอบอะไรครับ ตอบอะไรครับ1บวก 2i บวก i กำลังสองคือ
ลบหนึ่งกำลังสอง
y คือลบ1นะครับ ทั้งหมดส่วน4ครับ1กับลบ1ทำอะไรกันครับ เหลือ0ใช่ไหม จะเหลือแค่ 2i นะครับ ส่วน ตอบอะไรครับ2 1เป็น2 2 2เป็น4ก็จะเหลือแค่1ส่วน ตอบข้อ3นะครับ